การสักคิ้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของโงเ่เฮงจากที่มันดูดีอยู่แล้วอาจจะทำให้ดูดีขึ้นได้ขึ้นไปอีก ได้อยู่กับคนที่เก่งที่สุดแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะมั่นใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาว่าต้องดีที่สุดก็เลยเลือกมาที่นี่ครับ แฟนผมเขาแนะนำมาเขาบอกว่าผมเป็นคนคิ้วบางครับบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เติมคิ้วสักหน่อยจะทำอาจจะทำให้ดูหน้าดูเข้มขึ้นดูมีมิติขึ้น การสักคิ้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของโงเ่เฮงก็คือช่วยเสริมเรื่องดวงชะตา ช่วยเสริมเรื่องโงเ่เฮงบนใบหน้าที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่ารู้จักกับพี่อาร์ตที่เป็นช่างสักเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นระดับมือพระกาฬของประเทศไทยนะครับ
ครับผมสำหรับของคุณภูมินะครับผมด้วยการทำงานเป็นข้าราชการนะครับผมเป็นทหาร เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้ดู realistic ดูธรรมชาติมากๆครับผมปัญหาหลักๆก็คือคิ้วบาง พอคิ้วบางปุ๊บเนี่ยด้วยการเป็นคนผิวขาวนะครับหน้าก็จะดูหวานไปหน่อย เพราะฉะนั้นเติมเต็มให้คิ้วเป็นทรงหนาขึ้นตามสไตล์ผู้ชายเน้นธรรมชาติเลยครับจริงๆแล้วคิ้วผู้ชายนะครับผมค่อนข้างทำยากกว่าผู้หญิงมากๆครับผมเพราะว่าอย่างผู้หญิงเนี่ยยังมีความออกแบบเป็นทรงได้ แต่ผู้ชายนะครับเป็นทรงไม่ได้เลย
เอาจริงก็ผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเนียนขนาดนี้ ต้องบอกว่าแกเยี่ยมจริงๆนะครับ ผมก็ประทับใจมาก หลังจากนี้ก็เจอผมก็ไม่ต้องเรียกณเดชน์นะครับ เผื่อเดี๋ยวเรียกผิด
signature ของ Seoul Brows ของเรานะครับคือถนัดงานผู้ชายโดยตรงอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นก็หายห่วงได้เลยครับว่าเราเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญคิ้วผู้ชาย